One News ตรงไปตรงมา
ครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับปกติคุณวิลาสินีเคยทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือไหม
เคย
อ่าฮะชื่นชอบใช่ไหมครับ
เคยค่ะ ก็ถือว่าเป็นการทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
ใช่แต่ปกติแล้วก็ทำบุญบางทีก็แล้วแต่ที่เรามีกำลังในการทำบุญนะครับแต่วันนี้ครับเรามีเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งครับเขาขับรถเนี่ยไปที่ทางเขาใหญ่ขับรถเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เห็นรถที่ขนวัว
อืม ค่ะ อืม
กำลังเอาไปขาย
คือเป็นคันใหญ่ๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่เขาเอ๊ะรู้สึกสงสารจังเลยก็เลยแบบว่าบอกให้คนขับรถนั่นมาเนี่ยหน่อยขอซื้อได้ไหมสงสารจังเลยเขาบอกจะซื้อกี่ตัวแล้วครับเนี่ยเอาหมดคันนี่แหละปรากฏว่ามีทั้งหมดครับ31ตัวผู้หญิงคนนี้ซื้อไปทั้งหมดด้วยเงิน
อืม ตัวเดียว ค่ะ ทั้งคันเลย อืม
1,90,000 บาทไม่ได้ซื้อไปไหนครับนำไปเลี้ยงเองติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณรุ่งโรจน์สมบูรณ์เก่าครับ
วัวทั้ง 31 ตัวนี้ปลายทางของพวกมันคงหนีไม่พ้นโรงเชือด เพียงแต่พวกมันโชคดีที่ได้พบกับณัฐยา พลหารทองลงยา ระหว่างทางที่พวกมันกำลังถูกนำไปขุนให้ได้ราคา เตรียมส่งต่อไปขายที่ประเทศเวียดนาม วินาทีที่ณัฐยาเห็นพวกมันแออัดอยู่บนรถบรรทุก บนถนนมิตรภาพ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เธอไม่ลังเลที่จะช่วยชีวิตพวกมันด้วยเงินสด 1,90,000 บาท หลังจากไปเจรจาขอซื้อจากพ่อค้าวัว ตกลงราคาตัวละ 35,000 บาท
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าเยอะขนาดนั้นคือตอนที่ลงไปเนี่ยเพราะเราไม่ได้มันนับไม่ได้ไงคือก็ลงไป ก็คิดว่าตอนแรกจะพยายามคิดว่าจะไปต่อรองเขาดูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะทีนี้ปรากฏว่ามันก็ ไม่ได้ก็ต้องเป็นไปตามนั้นเราก็โอเคก็ถือว่า ยังไงก็ต้อง สู้อ่ะก็ต้องเหมือนกับหาทางที่จะ มาช่วยเขา
ชีวิตใหม่ของวัวทั้ง 31 ตัวเริ่มอีกครั้งที่อำเภอปากช่อง พวกมันทุกตัวได้รับการตรวจสุขภาพ กินอิ่มนอนหลับกว่าที่เคย และไม่ต้องกังวลว่าจะถูกนำไปยังโรงเชือดอีกต่อไป เช่นเดียวกับวัวและควายอีก 50 ชีวิต ที่ถูกเลี้ยงอยู่ห่างออกไปอีก 15 กิโลเมตร ก็ได้รับการช่วยชีวิตจากณัฐยาตลอด 6 ปีที่ผ่านมา สิ่งที่ณัฐยาทำอาจเป็นทานที่ยิ่งใหญ่ แต่ค่าอาหารและค่ายาหลายหมื่นบาท เป็นสิ่งที่เธอต้องแบกรับ แต่ก็เป็นภาระที่เธอยอมรับได้ เมื่อแลกกับความสุขที่ได้เห็นพวกมันเป็นอิสระ
แค่คิดแค่ตรงนี้ว่าให้เราสบายใจว่าเราช่วยแล้วเราเอามาเลี้ยง แล้วเราสบายใจว่าเราได้มาเห็นได้มาดูเขาอะไรเงี้ยเขาก็ได้กินอยู่มีลูกออกลูกออกหลานมาเราก็ รู้สึกแบบแค่เนี้ยเราแน่ใจว่าเขารอดแล้วเขาอยู่แบบดีเราได้ดูแลเขาเงี้ยคือใครจะคิดยังไงเราไม่รู้ละแต่เรามีคล้ายๆว่า เจตนาเราแบบนี้
ความสงสารที่ช่วยเหลือวัวมาอย่างกระทันหันทำให้เธอต้องฝากพวกมันไว้กับชาวสวนที่อาศัยอยู่แถวนั้นชั่วคราวโดยขณะนี้เธอกำลังเตรียมซื้อที่ดิน8ไร่ติดแหล่งน้ำเพื่อไม่ให้พวกมันอยู่อย่างแออัดและบั้นปลายชีวิตเธอและครอบครัวก็จะย้ายจากกรุงเทพมาอาศัยอยู่ที่นี่ รุ่งโรจน์ สมบูรณ์เก่า รายงาน
One News ตรงไปตรงมา